วันนี้ฝนอยู่ในดินแดนผลไม้นะคะ ซึ่งผลไม้ในส่วนนี้นะคะ ก็มีทั้งทุเรียนมังคุดและเงาะค่ะ วันนี้ฝนมารีวิวด้ามพ่นยา BACKPACK 31 นั่นเองเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะสำหรับสเปคด้ามพ่นยาสเปคของเขานะคะ เขาสามารถปรับพุ่งและฝอยได้นะคะ เวลาเราปรับพุ่งฝอยเราก็สามารถปรับหมุนตรงนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งสะดวกต่อการใช้งานมากๆ ตัวด้ามตัวนี้เขามีน้ำหนักที่เบานะคะ ผู้หญิงผู้สูงวัยก็สามารถใช้ได้สบายเลย หรือลูกค้าจะเอาไปต่อกับด้ามไม้ไผ่ตัวนี้ตอบโจทย์เหมือนกันนะหัวพ่นยาของเขาที่เขาให้มานะคะ จะเป็นขนาด 1.5 มิลแต่อย่างคลิปนี้นะคะฝนเปลี่ยนเป็น 2.0 มิลอยากจะให้ลูกค้าได้ดูประสิทธิภาพของน้ำแบบชัดๆนะตัว 2.0 มิลนะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะสั่งซื้อเพิ่มทางร้านก็มีจำหน่าย ช่วยให้น้ำนะคะ พุ่งฟุ้งกว่าเดิมตัวด้ามพ่นยาตัวนี้เขามีข้อต่อแถมมาให้ด้วย สามารถใช้กับเครื่องพ่นยาได้นะเขาก็สามารถใช้กับสายพ่นยาญี่ปุ่นได้นะและสายพ่นยาทั่วๆไปก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะตัวด้ามพ่นยาตัวนี้สามารถใช้งานง่ายนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะสำหรับเครื่องพ่นยานะคะ ที่มีแรงดันบาร์สูงๆนะคะ ตัวนี้ใช้คู่ตัวเครื่องพ่นยาก็สามารถตอบโจทย์และใช้งานคู่กันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆแน่นอนค่ะเราไปลองเทสประสิทธิภาพของตัวด้าม BACKPACK 31 ให้ลูกค้าได้รับชมกันแบบชัดๆกันเลยค่ะว่ามันจะสูง 10 เมตรจริงไหมนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับด้ามพ่นยา BACKPACK 31 ตัวนี้นะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามากับทางร้าน 99 เจเอสเค ได้เลยนะคะ สามารถคลิกรายละเอียดใต้คอมเมนต์ได้เลย และราคาฝนก็จะใส่ไว้ในใต้คอมเมนต์เหมือนกันนะคะ เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าเกษตรกร ลูกค้าชาวไร่ชาวสวนทุกคน ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ